ยางรถยนต์ครับเป็นสิ่งของเหลือใช้แล้วก็หาได้ง่ายเราจึงนำมาประยุกต์ในการที่จะนำมาหมักปุ๋ยซอยเก็บรักษาความชุ่มชื้นได้ดีเฮ็ดให้ปุ๋ยที่เราหมักมีการย่อยสลายได้เร็ว วิธีทำครับขั้นตอนแรกทำการกรีดยางก่อนคมแก้มยางลงนะครับ แล้วก็ใส่ไปคัตเตอร์นะครับกรีด หลังจากที่เราทำการกรีดยางเสร็จเรียบร้อยนำอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปในล้อยางรถยนต์สำหรับ1วงล้อเราควรสิเฮ็ดประมาณ3ชั้นนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วผมก็จะเติมปุ๋ยคอกนะครับ เตรียมส่วนที่เป็นน้ำตัวนี้ผมจะใส่จุลินทรีย์จาวปวก500มิลลิลิตรสำหรับน้ำนะครับก็สิใส่แค่1บัวหรือประมาณ10ลิตรทำการราดรถสำหรับชั้นต่อไปเราก็สิเฮ็ดในลักษณะเดียวกัน หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็ใส่วัสดุมาคลุมบริเวณกองปุ๋ยนะครับ เอาตัวยางที่เรากรีดออกมาทับไว้ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการหมักปุ๋ยในล้อยางรถยนต์ ซึ่งหมักมาแล้วเดือนหนึ่งลักษณะปุ๋ยที่เป็นแล้วนะครับ มันก็สิเกิดการย่อยสลายเราก็สามารถนำไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย ปุ๋ยที่เราหมักมีการย่อยสลายได้เร็วเราสามารถเคลื่อนย้ายไปเฮ็ดหม่องใดก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการหมักปุ๋ยในยางรถยนต์ครับ ยางรถยนต์ครับเป็นสิ่งของเหลือใช้ที่ ย่อยสลายได้ยากนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายเราจึงนำมาประยุกต์ในการที่จะนำมาหมักปุ๋ยซอยเก็บรักษาความชุ่มชื้นได้ดีเฮ็ดให้ปุ๋ยที่เราหมักมีการย่อยสลายได้เร็วสำหรับมื้อนี้นะครับ คือผมต้องการสิเอาปุ๋ยมาใส่พืชผักหรือว่าต้นไม้บริเวณที่ผมปลูก ผมก็เลยเอายางรถยนต์มาทำการหมักปุ๋ยบริเวณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราต้องเตรียม1ก็คือยางรถยนต์เป็นยางรถยนต์เก่าใส่ได้ทุกขนาดแล้วแต่ความต้องการของเราต่อมาก็สิเป็นเศษซากอินทรีย์วัตถุ3ส่วนก็สิเป็นเศษหญ้าแหน่เศษใบไม้แห้งหรือว่าเศษขยะที่เราได้จากการคัดแยกขยะภายในครัวเรือน สามารถนำมาหมักโดยวิธีนี้ได้ ปุ๋ยคอก1ส่วน น้ำเปล่า จุลินทรีย์จาวปลวก วิธีทำนะครับขั้นตอนแรกหลังจากที่เราได้ยางมาเราก็ทำการกรีดยางก่อน การกรีดยางเราสิกรีดฝั่งเดียวคัตเตอร์เราควรสิเป็นคัตเตอร์แข็งใบใหญ่กรีดง่ายๆครับพี่น้องแค่เราคมแก้มยางลงนะครับ แล้วก็ใส่ไปคัตเตอร์นะครับกรีดบ่ต้องใส่แห้งไหล หลังจากที่เราทำการกรีดยางเสร็จเรียบร้อยนะครับสินำมาวางบริเวณที่เราที่ต้องการสิหมักนำอินทรีย์วัตถุ ใส่ลงไปในล้อยางรถยนต์ การเฮ็ดผมสิเฮ็ดเป็นสั้นๆเฮ็ดคือขนมสั้น อินทรีย์วัตถุเป็นพวกเศษใบไม้เศษหญ้าที่สามารถย่อยสลายได้ หลังจากใส่ไปแล้วผมก็สิเติม ปุ๋ยคอกก็สิเป็นตัวซอยให้อินทรีย์วัตถุของเรานะย่อยสลายได้เร็วแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยหมักเรา โรยๆให้ ทั่วสั้นพอนะครับบ่ต้องโรยหนาก็ได้ครับ จากนั้นเราก็สิมาทำการเตรียมส่วนที่เป็นน้ำตัวนี้ผมสิใส่จุลินทรีย์จาวปลวกจำนวน500มิลลิลิตรหรือผู้ใดมีจุลินทรีย์ชนิดใดก็สามารถใส่ได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ EM หรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็สามารถใส่ได้นะครับใดมีหลายใส่หลายได้นะครับจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ช่วยกระตุ้นในการย่อยสลาย ให้ปุ๋ยเป็นเร็วที่สุดสำหรับน้ำนะครับก็สิใส่แค่1บัวหรือประมาณ10ลิตรทำการราดรดสำหรับชั้นต่อไปเราก็สิเฮ็ดในลักษณะเดียวกัน ตัวนี้ก็สิเป็นเศษขยะที่เราได้คัดแยกเหลือใส่ในครัวเรือนนะครับนี่ก็สิเป็นเศษหญ้าที่เราได้จากการทำความสะอาดสวนครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอก รดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับ สำหรับ1วงล้อเราควรสิเฮ็ดประมาณ3ชั้นนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็ใส่วัสดุมาคลุมบริเวณกองปุ๋ยนะครับกระสอบเก่าก็ได้ผ้ายางหรือว่าพวกไวนิลก็ได้นะครับเพื่อลดการระเหยของน้ำเอาตัวยางที่เรากรีดออกมาทับไว้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนการทำนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการดูแลรักษาก็คือเราควรที่สิมาสังเกตเบิ่งกองปุ๋ยเราครับอาทิตย์ละครั้งเบิ่งว่าความชื้นในกองปุ๋ยของเรายังมีบ่ ถ้ากองปุ๋ยของเราแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำนะครับหรือว่าราดรดน้ำลงไปเพื่อให้กองปุ๋ยมีความชุ่มชื้นเราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือถ้าเราใส่บ่หมดเราก็สามารถหมักต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราสิใส่หมดหรือว่าเรามีอินทรีย์วัตถุมาเพิ่มเราก็สามารถหมักต่อไปเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปเรื่อยๆได้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งหมักมาแล้วเดือนหนึ่งลักษณะปุ๋ยที่เป็นแล้วนะครับมันก็สิเกิดการย่อยสลายเราก็สามารถนำไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับ ปริมาณการใส่นะครับเราสามารถใส่ได้หลายปานใดก็ได้นะครับเนื่องจากมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ่อันตรายต่อพืชที่เราปลูกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่วิธีการหมักปุ๋ยในล้อยางรถยนต์ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับผู้ต้องการที่จะเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์การเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เองก็สิช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยได้เป็นอย่างดีปุ๋ยที่เฮาหมักมีการย่อยสลายได้เร็วเฮาสามารถเคลื่อนย้ายไปเฮ็ดหม่องใดก็ได้ก็สิช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นได้ดีปุ๋ยหมักที่เฮาทำการหมักเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นการทำความสะอาดสวนไปในตัวแล้วก็เอาสิ่งที่เฮาหมักน่ะไปใส่ในต้นไม้เป็นการหมุนเวียนใส่สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดผู้ใดสนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองใส่เบิ่งจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่เบิ่งแล้วถือว่าได้ผลดีครับ